สวัสดีครับพบกับช่อง lemon Wongsawat นะครับ วันนี้เรามาทำอะไร
นี่เรามาเล่นล่องแก่งกันค่ะ
เออเดี๋ยวไปดูบรรยากาศดีกว่า เมื่อกี้เพิ่งไปเล่นเพนบอลมาแต่ไม่ได้ถ่าย โดนเลย
ว้ายหนูไม่โดน
ก็เธอแต่แอบอย่างเดียวอ่ะผ่าพร้อมยัง
พร้อมมาก
สวัสดีครับเรมินเด็กเทพ เดี๋ยวเจอกันน้อง เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ไปว่ายน้ำดำน้ำอยู่
ขึ้นให้รีบอาบนะครับ น้ำลงล่ะอดอาบน้ำเลย
แล้วเมื่อคืนได้อาบน้ำไหม
ไม่
แล้วเมื่อเช้าได้อาบน้ำไหม
อาบ ผมอาบ
ผมไม่ได้อาบดิไม่ได้อาบ
ลืมอาบอ่ะดิ
เห็นอย่างกินกลัวไม่ได้กินข้าว
ไม่ผมมาอาบที่นี่ไง ผมมาอาบที่นี่
จะกินหลังจะกินแล้วคืออาบแล้วแต่พี่ทักมาก่อนไง
เออพาได้อาบน้ำปะ
อาบแล้วตั้งแต่เมื่อวานซืน
โอ้โหดูนะฮะบรรยากาศก็หนาวดีนะ หนาวอะ
ยังไม่ลงเลยหนาว
เออไปไปไปเราจะออกแล้วทุกคน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตอนนี้เลิศตอนนี้ก็เลิศอยู่เลยเขาจะอ่ะหัวตอนนี้นะคะกันนะวันนี้ท่านอะไรคะ cushion เดล่า
เออเร็วเร็วถ่าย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 
ได้อยู่ได้อยู่อันนี้ cushion ฟาบิล่านะคะหัวหัวหัว
เรือกล้วยก็มีให้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่ซิมาโยก
เรามันมาเหนือ ไปแล้วนะน้อง
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
โอ้โห
พี่เจนนี่
เดี๋ยวลาดูไม่อยู่
พี่เต้พี่เต้พี่เต้เจอยักษ์เจอยักษ์เอ้ยเจอยักษ์เจอยักษ์ไปไปไปดิ
พี่จะโดดน้ำแล้วนะ
หนึ่งสอง
Got a drum kit with a dick in this bitch. If you walk in the store, how much you spending in this bitch? We don't love these hoes, we love counting strips. I'm feeling.
เติบโตไปด้วยกัน โอ้ย โอ้ย บ้าไปเนี่ย
ทำไมนี้หลอดหลอดเดียววะเอ้ยนี่อันนี้หลอดเดียวของเจ๊ดิ
ได้ถ่ายใครเนี่ย
ถ่ายพี่เลยถ่ายไปเรื่อย
Ayo, excuse my Martin style. Slow it down little bit. Yeah.
ๆ คนกรีดอยู่ข้างหลัง
ไม่มันเอาผมเอา ใส่เหล้าสิ
เอ้า
ผมบัตร มันใช้ไอ้นี่ผลเปลือกส้ม
นี
ผลเปลือก ผลเปลือก
่
อะไรคือผลเปลือกส้มอ่ะแต่เปลือกก็เปลือกแต่ผลก็ผลแหม
โอ้ย
ตัวเป็นหยัง
โอ้ยพี่หมี
ไปเร็วไปเร็วอะไรก็เฮ้ย
เอาละเอาละ
ถ้าพี่จะขนาดนี้ ดึงผมลงไปเลย
อืมชอบนะพี่นี่ แต่ ขาเราขาเรา
มีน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 แหม เก็บเล็บเปล่าเราอ่ะ เก็บเล็บเปล่า
ล่อง
มรสุมชีวิตข้างล่าง
เรือมาหารัก
ไอ้โย
สักคน รวยหรือจน
เอาธรรมดาหรือ
ให้ใจ
แล้วแต่ เอาธรรมดาก่อนลองลองก่อนลองก่อน โอ้ย รู้สึกเป็นไงบ้าง
มันมันจัดเลย
อะไรได้อะไรมา
อันนี้ไม่รู้ว่ามันติดมา
จะอีกรอบเปล่า
เอาดิเอาดิ
เอาดิ รอรอถ่าย
เมื่อกี้เป็นไง
ไปดิ
เมื่อกี้เป็นไง
เห็นอยู่พี่เต้ไปดิไป
อืม
ไปผ่าลงเลยผาเต้ไปเต้เต้ลงธรรมดาก็ได้ โอ้ยโอ้ยลื่นลื่นลื่นผาไปดูน้องด้วยโอ้โหใครเอาโทรศัพท์มาผาเปิดเพลงดิผา
โอ้โห เพลงมันจะเสียงอย่างเงี้ย
เอาละพี่ผาเอาพี่ผาพี่ผาบ้าจัง
ก็มันก็มันไม่ต้องไปแล้วก็มัน
โอ้ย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 เอาแล้วเอาแล้ว
ลุงนี้เอาขันมาด้วยเหรอ
เออ เออ ชนต่อพี่